เลิศวิไลกับแซงฉัวนี่คนเดียวกัน คนเดียวกันแต่สองนามสกุล <laughs> ขอบคุณครับรักเหมือนเดิมครับกลุ่ม VIP ฮะจากนู่นเลยเฉลิมราชครับจากชลบุรีครับไปกันแล้วมาแล้วยังไงโชกุนสมบูรณ์โชกุนครับหลังจากที่บาดเจ็บไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วกลับมารอบนี้ เขาจะมาทวงบัลลังก์อันดับที่หนึ่งของเขาคืนได้ไม่ได้นะไปกันแล้วครับเฉียงข้างไปด้วยเฉียงข้างไปกับใครเนี่ยใครเนี่ยเปลี่ยนขึ้นไปกางเกงแดงๆเนี่ยอย่าบอกนะว่าทวีชัยวงศ์สุวรรณ <laughs> อย่าบอกนะว่าทวีชัย โอ้โห โดนเนินดอกนี้เล่นเอาชิษณุพงศ์บางทองเสียวเลยเพราะทวีชัยวงศ์สุวรรณโดดเนินแล้วเท้าข้างขวาหลุดออกจากพักเท้าแหมเกือบไปครับเกือบไป เอาละเก็บคะแนนชิงแชมป์ประจำปีกันด้วยเริ่มเก็บกันนะครับสนามที่2นะครับเป็นสนามแรกครับตอนนี้ครับยังไงชิษณุพงศ์ขึ้นไปแล้วยังไงโชกุนระหว่างสนามแรกการเก็บคะแนน20แต้มมันมีผลครับผล1กับ2ห่างกัน2แต้ม แต่2กับ3มันห่างแต้มเดียวปลายปีมันตีตื้นได้สนามแรกใครหมด20ได้ก่อนเนี่ยแหม บอกเลยว่า ช่างอาทิตย์รับเหมาก่อสร้างหนีไม่ออกแล้วไอ้มวยใหญ่มาแล้วนอกกับในในกับนอกนอกกับในในกับนอกนอกกับในในกับนอกเรียบร้อยมีถอยเก็บจัดโชกุนยังไม่ยอมครับโชกุนยังไม่ยอม VIP ระยองสายเอรถเข้าเกตสตาร์ท ยังไม่ยอมครับเจ้าโชกุนครับในขณะที่โอ้เจอมวยใหญ่ครับมวยใหญ่ชิษณุพงศ์บางทองสิงห์จันตันกิติทีมจากจันทบุรีวันนี้เกณฑ์ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องมาหมดหมู่บ้านจันทบุรีโอ้โห ได้ติ๊บโคศกทั้งทีฟักแบงเขียวนี่ฉันไม่ใช่โคโยตี้นะจะมายักนมให้แบงค์20โอ้ สวยสดงดงามครับอันดับที่หนึ่งจะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีหรือว่าจะไปตกอยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีอันดับที่สองจังหวัดระยอง3 คัน 3 จังหวัด เที่ยวโว้ย แล้วก็นะครับช่วงนี้นะครับนักแข่งที่ไม่มีรุ่นแข่งช่วงเช้าที่จะต้องแข่งช่วงบ่ายติดต่อรับบัตรนักแข่งได้ที่จุดรับสมัครนะครับถ้ามีเวลานักแข่งไม่ได้มาเองก็ส่งทีมงานผู้จัดการทีมนะครับไปติดต่อรับกันให้เรียบร้อยนะครับบัตรนักแข่งนะครับ สำหรับก็ส่งคุณหายอาการบาดเจ็บมาด้วยร่างกายความรู้สึก 80% ไอ้บ่อยาก หัวภาพตรงหน้าเป็นความจริง14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ฮะ ไหนอะเขาไปถึงไหนกันแล้วอะ ชิษณุพงษ์แมงทอง